นี่อย่าบอกนะว่าข้าล่วงรู้ความลับของเขาเนะ่ะ ลุกขึ้น สถานการณ์นี้ ลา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 เอาตัวรอดเป็นยอดดี เจ้ามองเห็นแล้ว ช่วยไม่ได้นี่นะ เอ๊ะ นี่พี่ชายที่ตกปลาเมื่อตอนเช้าไม่ใช่เหรอ เหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ หรือว่าจะหาทางกลับไม่เจออย่างนั้นเหรอ บ้านอยู่ทางไหนล่ะ ข้าจะช่วยส่ง พลึบ อะ เป็นฝ่ามือที่เก่งมาก แต่น่าเสียดาย แกรก เอ๊ะ เจ้า ลองขยับดูอีกทีสิ ข้าจะทำร้ายสกัดจุดสำคัญบนร่างกายของเจ้าทิ้งซะ พวกเจ้าสองคนมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ผลัก อ๊ะ อ๊ะ พี่ชายเป็นอะไรไหม เจ้า โอ๊ย ข้าขอโทษจริงๆนะ เมื่อครู่ข้าเดินเล่นไม่ทันมองเห็น จึงได้เดินชนเจ้าจนล้มลงไปกองกับพื้นแบบนี้น่ะ ตาของเจ้ามองไม่เห็นเหรอ ข้าส่งเจ้ากลับไปที่เรือนดีหรือไม่ ไม่เป็นไร ลำบากแม่นางแล้ว ก็ดี พวกเจ้าอยู่ที่นี่ก็สะดวกต่อตัวข้า รีบตามข้ากลับมาก่อน พรุ่งนี้มีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ ข้าบังเอิญมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่อยากมีศัตรูกับผู้ใด แต่หากผู้อื่นคิดอยากทำร้ายข้าก่อน ข้าก็ไม่งอมืองอเท้าแน่ <laughs> แม่นางกล่าวเกินไปแล้ว เพียงแค่เข้าใจผิดกันเท่านั้นเอง แซงยิ้ม อืม ตอนนี้ก็คลายความเข้าใจผิดกันแล้วนะ เอ๊ะ นี่คิดจะทำสิ่งใดกันแน่นะ วันพรุ่งนี้มีแขกสำคัญเดินทางมาที่นี่ พวกเจ้าสองคนรูปโฉมใช้ได้ไปต้อนรับแขกให้ข้าที หากปฏิบัติท่านนั้นได้ดีมีอนาคตดีๆรอเจ้าอยู่แน่ แต่หากพวกเจ้ามีใจคิดร้ายในสถานที่ห่างไกลลับตาผู้คนเช่นนี้ พวกเจ้าก็คงจะรู้จุดจบของตัวเองดีนะ น้ำเสียงแบบนี้หรือว่าจะเป็นคนที่ถือหยกปลอม และปลอมเป็นองค์รัชทายาทคนนั้น ไม่ได้ล่ะ ข้าต้องหยั่งเชิงดูสักหน่อย <coughs> หมู่บ้านยากจนแบบนี้จะมีแขกที่ไหนมา ที่มีฐานะสูงกว่าข้าอีกล่ะ หากเจ้าอยากได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง ปล่อยข้าไปก่อนจะดีกว่า ให้เจ้าปรนนิบัติเขานับว่าเป็นวาสนาของเจ้ามากแล้ว อยู่ต่อหน้าเขาเจ้าก็เป็นเพียงองค์หญิงกระจอกกระจอก เจ้านับว่าเป็นสิ่งใดกัน โอ้โห เป็นเจ้าตัวปลอมนั้นจริงด้วยสินะ แบบนั้นก็ลองเจอหน้าดูสักหน่อยก็แล้วกัน